สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ กกพ.ประกาศขึ้นค่าไฟฟ้า 69 สตางค์ต่อหน่วย เริ่มเดือนมกราคมถึงเมษายน 2567 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ รายงานข่าวแจ้งว่าที่ประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพ.มีมติรับทราบผลการรับฟังความคิดเห็นค่าไฟฟ้าผันแปร หรือว่าค่า FT และมีมติเห็นชอบให้ปรับค่า FT ขายปลีกสำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน ปี 2567 เท่ากับ 89.55 สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 69.07 สตางค์ต่อหน่วย เมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ 3.78 บาทต่อหน่วย ทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บของผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภท เฉลี่ยรวมอยู่ที่ 4.68 บาทต่อหน่วย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพิ่มขึ้น 69 สตางค์ต่อหน่วย จากปัจจุบันงวดเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม ปี 2566 อยู่ที่ 3.99 บาทต่อหน่วย การพิจารณาปรับค่า FT ในงวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ปี 2567 นี้นะครับ กกพ.คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้า และขณะเดียวกันต้องไม่กระทบต่อศักยภาพความมั่นคงในการบริหารพลังงานของกฟผ.โดยเป็นการปรับให้สะท้อนต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้น และคืนต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่กฟผ.รับภาระไว้บางส่วน เพื่อให้กฟผ.มีสภาพคล่องในการดำเนินงานและชำระคืนเงินกู้เท่าที่จำเป็น อย่างไรก็ตามนะครับ กกพ.ขอเชิญชวนประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าร่วมกันประหยัดการใช้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าได้ง่ายๆ 5 ป.ได้แก่ ป.ที่ 1 นะครับ คือปลด ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดการใช้ไฟเมื่อใช้งานเสร็จ ป.ที่ 2 คือปิดหรือดับไฟเมื่อเลิกใช้งาน ป.ที่ 3 นะครับ คือปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้อยู่ที่ 26 องศาเซลเซียส ป.ที่ 4 คือเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ 5 และป.ที่ 5 นะครับ คือปลูกต้นไม้เพื่อเป็นร่มเงา ลดอุณหภูมิให้กับตัวบ้าน จะช่วยลดการนำเข้าเชื้อเพลิงราคาแพง ซึ่งจะเป็นการลดภาระค่าครองชีพ และยังจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันลดภาระโดยรวมให้กับประเทศชาติอีกทางหนึ่งนะครับ จากการปรับค่า FT ขายปลีกสำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ปี 2567 ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 69.07 สตางค์ต่อหน่วย เมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ 3.78 บาทต่อหน่วย ทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บของผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภท เฉลี่ยรวมอยู่ที่ 4.68 บาทต่อหน่วย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพิ่มขึ้น 69 สตางค์ต่อหน่วย ขอขอบคุณข้อมูลจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่ากกพ.สุดท้ายนี้นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันในที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ